แคแดง ในรถมีถุงยางไหม ถุง ไปโอเคหน่อย
แม่นอุ้ยอ๋อนี่เขา
ได้นอกเลย
เดี๋ยวลองพลิกลงนี่ให้ตุกลงนี่ให้ตุกลงนี้ให้ตุกลงจะเบิ้งนี่ให้ เรื่องตัดต่อ รายอยากเลยนะตักดึก
ได้เลย โอเคล่อลังเค เอาแบบไหนแบบบานแบบ
แบบตูมจะหวาน
บานไม่เอา
ใช่
แบบตูมก็ได้มี
เอาตูมมันจะหวาน
เยอะมีหลายต้นเกิน
เนี่ยลูกมันอ่อนๆก็เอาไปต้มจิ้มก็ได้ โปะเพลเวียนี่กระจายกระจาย
ขยายก็ได้
หลายเบสโงแต่สโงต้องยูนไป บายเจ๊
แต่อันนี้แหละดอก
โตเวียใส่น้ำมันนิดนึงแช่วได้กินเลยเหมือนผัดผักบุ้งอ่ะอร่อย เอาไว้เธอเจ้าอะไรจะบอก ใส่น้ำมันนิดนึงพอแต่เสริมกระเตียนี่ก็
แค่ดอกแดงครับ
ล้างผักดับพลึกเลย
ตุ่มๆ
จะทุลพิธาวิตูมตอนหน้ามาว่าเวียตอนตูมขึ้นมาแต่ทุลมาแต่ตอนไงเนาะไอ้ไง เก็บมันตอนเช้าอ่ะมันก็ตูมเลย
นะทอง
ไปใส่อย่างอื่นบ้าง
เยอะตุ่มๆมี เยอะมีหลายต้น ไปเริ่มแพร่เจริญได้เนี่ย
กันเอา ที่มาใส่ตาม
เตะก็ได้นะ
เจ้าขนาดชูเคยมือ
จุกันนะไข่มุกเนี่ยไข่มุก
แค่นี้นี่
บาท เตะคะแนนไข่มุกทำไม
นี่
ก็บาทมือไม่มือกล้องอ่ะ เตะอนุแม่ได้โชว์ละมุกเนี่ย
เมนต้อง
แม่ดูตรงรูปอ่ะ
อ๋อ ตัวนี้ไม่ค่อยเยอะ เก็บแล้ววันนั้น ไม่แบ่งไงน้องเฮ้ย
ปามีสินะ โดนแมวกิน
เตแม่เก็บวันนั้นอ่ะ
โอ้
เก็บลังเจรีย
มีเยอะหลายต้น ว่าแต่แบบนี้เก่งเนี่ยไม่ได้จะกิน ทำไปสักสองสามอันก็
เรียกสมอกกระไงมันจะจิ้มอร่อยแต่สมอกกระนั่นหุ้ยเนาะ
อ๋อ ถ้าเสียขี่รถไปเอาก็ได้
มันอยู่ตรงนี้หมกไปเพื่อตะปีตี
นี่มันได้ร่มเลยนะเนี่ย
เจ๊ลง ยกกระเจ้เลยอันดัดจานกระเดิด
มาเฮ้ยใบบุญ
จานกระเดิด
เยอะนี่ดิ
นี่ อันตัวเบ้เลย
สวยงาม ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อ
นี่ได้3ต้นเมื่อเช้า
ตัวเลย
เจ๊ก ดำหนู
บ้านมาปีนา
ก็ได้เกลือมาไปจริงเจอบันดำนู้น
อ๋อยังไม่ได้ปลูก
บ้านดำ
เพิ่งปลูกครับ3ต้น
เมื่อเช้า
บอลแต่ดงเลย
ดาวคุยโนปากอาจารย์
พอแล้วมั้งนั่นน่ะ เยอะแล้วไหนมา
ไปเช่เลย
บาทเรื่องมั้ง อะไรกัน
อาสมัครกระนุ่งให้จุก เดี๋ยวบ้านโมมาเดิม เขาบอกว่า เอาไอ้ที่ขายใบมากิโลละ8 บาทที่ขายสบายกว่าขายลูกมันอีก ค่ะแล้ว กระทบปัญหาก็ แต่ตู้ ปันแต่ปีใบเทียบเลยได้บ้านต่างเอา ด้วยแต่มาถึงลูกนี่ค่ะได้ไปเลย กิโลละ8 บาท ถ้าในเมืองกิโลละ10 บาทถ้าไปนั่งขายเอง ขายส่ง8 บาทอ๋อมีกี่กิโลก็เอาไปส่งเลย นี่เวียน อีสมอกระ นี่แหละที่บก ไงนะ
ไหน
ติดนู่นข้างหน้านู่น ชาวสมอกระ นี่เลย ถ้าจะจิ้มถ้าจะตำเนี่ย ต้องตำอันนี้เลยเอาไปตำใส่ไอ้เพล
ไม่เหมือนต้นอื่น
มีดแม่ไม่ได้เอามาเลย
ห่างกันเลยแต่ปีอะไรในจุลจะแล้วเนาะ ใครจะกินเยอะ
ตำใส่ อันนี้นะ ใส่เกลือ หนึ่งใส่ตูดอร่อย โอ้แต่สวัสดีจอบไหนทำไมไม่เจอ
ก็ โน่เยอะเนอะ
จะตู้นี่ไงมันจะอันนี้เปื้อนกัน
หยด น้ำหยดเลย
ยอดให้น้องช่วยให้ลง ยอดเจียเนี่ย เจียเจริญบอกแล้ว ไม่เพลงเพราะว่า
บาทพอเอ้ยแค่นั้นพอแล้ว
น้องพี่เพลงเอง
กิน
ไป รับ
แรง
เพลงนะคุณพี่บายครับ น้องต้องมาหา มันก็เศร้าจะไง
ถอดไป ดินแข็ง
ขาก็ไม่ค่อยขาบก็ขาบไม่ได้
นี่แค่ขาว
มันสู้
อ่ะ
ไปสู้มันสู้ออกดอกกับเขาเนาะ
ระบบออโต้อีก ปิดออโต้
เตเนี่ยขนาดต้นขนาดนี้มันสู้ออกดอกกับเขา ขาวเลย
แค่ขาวแค่นา
นี่ดอมสะดาวนะไม่ต้องปรุงเลย
บาทไม่เกิดประโยชน์หรอก
เราไม่ได้ปลูกลงที่อื่นไป
ลูกคะแนนอัดคะแนนเพื่อนมาว่าอะไร ปลูกดาติมรถป่าเลย
ทำเราน้องอยากสบาย
บ้านสบายใจก่อน
สบายใจเป็นมันไม่ยุ่งหรอก
บ้าน
ตอนนี้ยุ่งไป เรียน
โอ้สะเดา มีอะไรมาติงยั่วข้างนอกสะเดา
ที่อยู่
สะเดา ดอกสะเดา
จะทำ พูดเนี่ย คน อยู่มาด่า มีขนาดได้มูเกตเล่นหัวเออคน
บาทมันก็เลยเนาะบาทตึกเนาะรดน้ำ
รู้สึกยางเลย
นั่นดินมีแต่ฝุ่นเนี่ย ลงก่อน
แดงตั้น แดงเจ้าไงน้อง
เอ็มไปสะเดา ครับสวนครับ ดู จองแต่มวยพ่อแนวไปหน่อย
เอ๊ะมันคุดลุงคุดลุงอย่างนู้นเนาะ ผู้นกกัดลุงเต็ม
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ